เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่คอยขับเคลื่อนตลาดการเงินของโลกอยู่เบื้องหลังอยู่ คือมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมองเห็นกันได้ด้วยตาเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Fund Flow หรือก็คือแม่น้ำสายการเงินที่มองไม่เห็น แต่กลับมีพลังมหาศาลที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เลย
คือถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจโลกปี 2008 เป็นต้นมา ตลาดการเงินทั่วโลกนี่ผันผวนแบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับคำถามก็คืออะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ผมว่าคำตอบอาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยล่ะครับ
พลังที่ว่านั้นก็คือ กระแสเงินที่มองไม่เห็นที่เราเรียกกันว่า Fund Flow นั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะ ว่ามันคือแม่น้ำสายเงินทุนขนาดมหึมา ที่ไหลไปทั่วโลก แล้วก็คอยชักใยอยู่เบื้องหลังราคาสินทรัพย์แทบจะทุกอย่างเลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่าว่าเจ้า Fund Flow ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และกลไกการทำงานของมันเป็นยังไง
ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ Fund Flow ก็เหมือนการเดินทางครั้งใหญ่ของเงินก้อนโตๆครับ เป็นเงินจากพวกกองทุนใหญ่ๆ สถาบันการเงินหรือธนาคาร ที่เขาโยกย้ายเงินทุนของตัวเองข้ามพรมแดนจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง เพื่อหาโอกาสการลงทุนที่ดีที่สุดนั่นเอง
ต่อจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ธรรมชาติของเงินเนี่ยมันไม่เหมือนน้ำนะครับ คือมันไม่ได้ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำแต่มันจะไหลจากที่ที่ให้ผลตอบแทนต่ำไปยังที่ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าเสมอเลย อันนี้คือกฎเหล็กของมันเลยครับ
แล้วคำถามคือเงินมากมายมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันมาจากไหนกัน ถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นกำเนิดของแม่น้ำสายนี้กันก่อนเลยครับ ซึ่งก็คือธนาคารกลางของประเทศมหาอำนาจต่างๆ นั่นเอง รู้ไหมครับว่าตั้งแต่วิกฤตปี 2008 มาจนถึงช่วงปลายปี 2012 เนี่ย ธนาคารกลางทั่วโลกได้อัดฉีดเงินเข้าระบบไปแล้วเกือบ 11 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห เป็นตัวเลขที่แบบเยอะมากจริงใช่ไหมครับ
แล้วเขาทำกันยังไง คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า quantitative easing หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่า QE นั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ 1 คือธนาคารกลางเนี่ยเขาสร้างเงินขึ้นมาแบบดิจิตอลเลย 2 คือเอาเงินก้อนนั้นไปไล่ซื้อพันธบัตรจากธนาคารพาณิชย์ต่างๆ แล้วก็ 3 พอเงินสดมันไหลเข้าไปท่วมระบบการเงิน ผลที่ตามมาก็คือดอกเบี้ยในตลาดมันก็เลยลดต่ำลง
ก็เพราะแบบนี้แหละครับ มันเลยมีกฎเหล็กข้อสำคัญในวงการลงทุนว่า อย่าไปสู้กับธนาคารกลาง หรือ Don't fight the Fed เพราะนโยบายของพวกเขาเป็นตัวกำหนดทิศทางของกระแสน้ำทั้งหมดเลย การที่เราจะไปลงทุนสวนทางเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับพยายามว่ายน้ำทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเลยครับ
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเงินมาจากไหน คำถามต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วเงินพวกนี้มันจะไหลไปที่ไหนต่อละมาดูกันครับว่าอะไรคือแม่เหล็กที่คอยดึงดูดเงินก้อนมหึมานี้ ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้กันนะครับ ฝั่งซ้ายคือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ที่เศรษฐกิจโตช้า ดอกเบี้ยก็ต่ำเตี้ยเรียดินแทบจะเป็นศูนย์ ผลตอบแทนการลงทุนก็น้อยตามไปด้วย แต่พอมาดูฝั่งขวา ซึ่งก็คือกลุ่มตลาดเกิดใหม่ เศรษฐกิจโตเร็วกว่าเยอะ ดอกเบี้ยก็สูงกว่า และแน่นอนว่าโอกาสทำกำไรก็ดูดีกว่ามาก
อย่างในปี 2012 เนี่ยความแตกต่างมันชัดเจนมากเลยครับ ในขณะที่พันธบัตรในประเทศพัฒนาแล้วบางที่ให้ผลตอบแทนไม่ถึง 0.25%ด้วยซ้ำ แต่ในตลาดเกิดใหม่กลับให้สูงกว่าถึง 3.6%ไอ้เจ้าส่วนต่างตรงนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กชั้นดีที่คอยดูดเงินทุนมหาศาลให้ไหลเข้ามา
และตอนนี้เราจะซูมเข้ามาใกล้ตัวขึ้นอีกนิดนึงครับ มาดูกันว่าแม่น้ำสายการเงินโลกสายนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบถึงบ้านเรายังไงบ้าง พอเงินมันไหลมาถึงประเทศไทยแล้วเกิดอะไรขึ้น
ดูข้อมูลนี้สิครับ ในปี 2013 นักลงทุนต่างชาติถือครองพันธบัตรรัฐบาลไทยไปเกือบ 18%เลยนะ คิดเป็นเงินก็กว่า 5 แสนล้านบาท นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า เงินกำลังไหลบ่าเข้ามาที่นี่
แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือตัวเลขหลังปี 2009 เป็นต้นมา เงินที่ไหลเข้ามาในตลาดพันธบัตรเนี่ยมันสูงกว่าเงินที่ไหลเข้าตลาดหุ้นถึง 10 เท่า 10 เท่าเลยนะครับ นี่มันบอกเราอย่างชัดเจนเลยว่านักลงทุนในตอนนั้น เขากำลังมองหาความปลอดภัยและผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นคง
และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ เมื่อเงินมหาศาลขนาดนี้มันไหลทะลักเข้ามาในประเทศเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ตลาดหุ้นหรือตลาดพันธบัตรนะ แต่มันดันราคาสินทรัพย์แทบทุกอย่างให้สูงขึ้นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดัชนีตลาดหุ้น ไปจนถึงราคาบ้านและที่ดิน แต่ว่านะครับ อะไรที่มีคุณอนันต์มันก็มีโทษมหันต์ได้เหมือนกัน แม่น้ำสายนี้มี 2 ด้านเสมอครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะไปดูอีกด้านหนึ่งของมันกัน ก็คืออันตรายที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำนั่นเอง
ลองดูนะครับ ด้านหนึ่งตอนที่เงินไหลเข้าอย่างบ้าคลั่ง หรือที่เขาเรียกว่า QE mania เนี่ย ราคาสินทรัพย์ทุกอย่างมันก็จะพุ่งสูงจนน่ากลัว อาจจะเกิดเป็นฟองสบู่ได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินก้อนนั้นไหลออกอย่างกระทันหัน หรือที่เรียกว่า QE unwind ทุกอย่างก็จะพังครืนลงมา เหมือนเปลี่ยนจากภาวะน้ำท่วมเป็นภัยแล้งแบบเฉียบพลันเลยครับ
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่จะมีพลังมากพอที่จะทำให้แม่น้ำที่เชี่ยวกรากสายนี้ เปลี่ยนทิศทางการไหลได้อย่างฉับพลัน
คำตอบก็อยู่ที่การตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับ นี่คือไทม์ไลน์ที่เคยมีการคาดการณ์กันไว้ว่า จะมีการทยอยขึ้นดอกเบี้ย เริ่มจากปลายปี 2015 แล้วก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ 3%ในช่วงต้นปี 2018 ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแค่นี้แหละครับ ก็เพียงพอที่จะพลิกทิศทางของกระแสเงินทั้งโลกได้เลย
คือพอธนาคารกลางสหรัฐเริ่มขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ ส่วนต่างผลตอบแทนที่เคยเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเอาไว้ มันก็จะน้อยลง เงินทุนก็จะเริ่มไหลกลับไปที่สหรัฐ กระบวนการถอนเงินออกอย่างรวดเร็วและรุนแรงนี้แหละครับ ที่เรียกว่า unwinding และเป็นสถานการณ์ที่นักลงทุนทั่วโลกกังวลกันมากที่สุด
สุดท้ายนี้ครับ เมื่อเราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของแม่น้ำสายการเงินที่มองไม่เห็นสายนี้แล้ว ทั้งต้นกำเนิดของมันทิศทางที่มันไหลไป และอันตรายที่ซ่อนอยู่คำถามสำคัญที่ต้องกลับไปขบคิดกันต่อก็คือ แล้วเราล่ะ พร้อมรับมือแล้วหรือยัง เมื่อกระแสน้ำถึงเวลาเปลี่ยนทิศ